ที่ผมเจอนกเงือกนะครับ นู่นดูนะ แล้วมีอีก คู่หนึ่ง ตัวนี้นะแล้วก็ตัวหนึ่งก็ต่อตรงโน้น
ไหน
ตรงต้นไม้นะ
อ๋อ
เห็นนะมันทำรังอยู่
อืม
นี่นกเงือก
อืม
เออเมื่อกี้มีข้อมูลเขาบอกว่านกเงือกคู่นี้เขาจะมาทุกปีแล้วก็มาทำรังเดิมมันจะมีลูกด้วยนะฮะแต่ว่า อ่าหน้าลูกพอโตแล้วเขาก็จะไปแล้วเขาก็กลับมาทำรังเหมือนเดิม อยากจะบอกว่าที่ประจวบเนี่ยหรืออ่าวมะนาวเนี่ยเป็นสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะฮะ คือนกเงือกเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะมาดูใกล้ๆกัน แต่ว่าเราต้องไม่อย่าไปยุ่งอะไรเขานะครับเราแค่เดินผ่านเฉยเพราะว่าเดี๋ยวเขาตกใจ ผมไม่รู้ว่าฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงมีคนทำรังนะครับ แต่เนี่ยเขาเป็นคู่กันแล้วเขาก็จะมาที่นี่ทุกปี ถ้าคนไหนเจอนะก็ รบกวนอย่ารบกวนเขานะครับดูได้นี่ถือว่าใกล้มากๆนะ โอ้โหตื่นเต้นมากอ่ะเห็นนกเงือกอ่ะ